ต่อไปเชิญคุณวิรัตน์ วรศสิรินนะครับเชิญครับ ได้ทราบว่าคุณ วิรัตน์ประชุมกรรมาธิการอยู่มาทันไหมครับ ถ้าถ้าไม่ออกมาแล้วนะครับเชิญครับ ยี่สิบนาทีนะครับท่าน
ครับขอบคุณท่านประธานที่เคารพผมวิรัตน์ วรศรินขออภัยท่านประธานโดยเดินมาเร็วเหนื่อยมาก ครับ ตรงนี้ไกลมากผมมองไม่เห็นหน้าท่านประธานไม่ทราบท่านประธานยิ้มหรือว่าดูผมอยู่ผมก็ดูไม่ออกเพราะไกลมากเหลือเกินขอบพระคุณนะท่านประธาน ท่านประธานครับ ผมวิรัตน์ วรศรินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเสรีรวมไทยนะครับ ท่านประธาน ผมเห็นรัฐบาลชื่นชมสรรพคุณตัวเองว่าสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส โควิด สิบเก้า นี้ได้ดี เห็นทุกคืนในทีวีภาคภูมิใจกันทุกที บนความทุกข์ของคนอื่นนะครับ ฝาก ท่านประธานไปถึงท่านนายกด้วย สิ่งที่ท่านได้มา ท่านต้องแลกด้วยกับ ความเจ็บปวด ความทุกข์ยาก ของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศ จากการใช้พระราชกำหนดฉุกเฉิน ห้ามคนทำมาหากินในครั้งนี้จนมีคนอดตายไม่น้อยกว่าคนป่วยตายนะครับ ตามที่เป็นข่าวอยู่นะครับท่านประธาน ผมและพรรคเสรีรวมไทยโดยเฉพาะท่านหัวหน้าพรรคพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ท่านได้เสียสละเงินเดือนสสที่ได้รับมาทั้งหมด ไปแจกจ่ายพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน แต่ก็ทำได้เท่าที่ทำได้นะครับเพียงเท่านั้นเอง วันนี้ จึงกราบเรียนแสดงความเห็นไปยังคณะท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะประธานสบคศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ และในฐานะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่รับผิดชอบกองทัพ โดย สนามมวยลุมพินีก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญ ที่ทำให้มีการแพร่ระบาดจนกระจายกันไปทั่วทั้งประเทศ แต่ ก็เหมือนจะยังหาคนรับผิดชอบไม่ได้นะครับ และในฐานะนายกรัฐมนตรีที่ใช้อำนาจประกาศพระราชกำหนดฉุกเฉิน และต่อ และก็ต่อพระราชกำหนดฉุกเฉินต่อแล้วก็ต่ออีกฉุกเฉินแล้วก็ยังฉุกเฉินอีกก็ไม่ทราบว่าท่านจะฉุกเฉินกันไปถึงไหนกันนะครับ ท่านประธานครับ วันนี้รัฐบาลได้เสนอพระราชกำหนดกู้เงินเพื่อเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี้ ต้องกราบเรียนท่านประธานที่จริง หลังปิดสมัยประชุมสามัญที่ผ่านมาพรรคร่วมฝ่ายค้านก็ได้เรียกร้องขอให้ร่วมกัน เปิดสมัยประชุมสภาสมัยวิสามัญ เพื่อระดมความคิดเห็น จะได้ช่วยกันคิดเรื่องนี้นะครับถ้าวันนั้นได้พูดคุยกันแสดงความเห็นกันวันนี้สถานการณ์อาจจะไม่เลวร้ายถึงขนาดนี้นะครับ ท่านประธานครับ ประเทศอื่น ถ้าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินเขาก็เรียกประชุมสภาเพื่อ ระดมความคิดเห็นแก้ไขสถานการณ์กันแต่ของเราใช้สถานการณ์ฉุกเฉิน ประกาศเคอร์ฟิวครับ ประกาศเคอร์ฟิวคือทางออกกับทางออกของใครบางคนนะครับท่านประธานครับ ท่านนายก เป็นนายกรัฐมนตรีสองครั้ง หกปีงบประมาณตั้งงบขาดดุลทุกปีกู้เงินไปทั้งหมดรวม พระราชกำหนดวันนี้ด้วย เป็นเงิน สามจุดหกหก ล้านล้านบาท ใช้จ่ายที่เกินตัว กู้มาตลอดฟุ่มเฟือยมาตลอด รถเกาะเรือดำน้ำ ในวันนี้ เอาไปรบกับโควิดได้หรือไม่ครับท่านประธาน รบไม่ได้แล้วนะครับ ที่กราบเรียนท่านประธานประเด็นก็คือว่า เวลานี้ชาวบ้านเขาจะตายกันหมดแล้ว ก็เพราะว่าไปจำกัดสิทธิเสรีภาพ การทำมาหากินของเขา ชาวบ้านเขาไม่มีเงินเดือนนะครับไม่เหมือนท่านนายก เขาต้องค้าขาย ธุรกิจก็การค้าก็ซบเซา สภาพการอย่างนี้ ปีนี้ปีหน้ารัฐจะมีรายได้เท่าไหร่ออกคำสั่งที่มักง่าย ทำลาย ธุรกิจ ชาวบ้านเขาเสียหายไปหมด รัฐจะเก็บภาษีได้เท่าไหร่ เป็นปัญหานะครับท่านประธานต่อไป งบประมาณแผ่นดินจะต้องกู้เพิ่มอีกเท่าไหร่ต้องกราบเรียนท่านประธานนะครับว่า ไวรัสโควิดนี้ เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ซึ่ง มนุษย์ควบคุมไม่ได้ ถ้าสมมติว่ายืดเยื้อออกไป มีระลอกสองสาม แล้วก็ต้องเยียวยาพี่น้องประชาชนอีกระลอกที่สองที่สามอีกถึงเวลานั้นสถานการณ์การคลังของประเทศจะเป็นเช่นไร หนี้สาธารณะที่สูงขึ้นรายได้ก็ลดลง การบริหารงบประมาณแผ่นดินก็จะยุ่งยากมากยิ่งขึ้นนะครับเงินไม่พอ แน่นอนก็ต้องขึ้นภาษี เก็บภาษีให้มากขึ้น ในขณะที่ธุรกิจเขาก็แย่ลงแย่ลงขายไม่ได้แต่ภาษีก็จะขึ้น สรรพากรก็มาเยี่ยมจะเดือดร้อนกันไปหมดทั้งประเทศนะครับ ขอภาพที่หนึ่งนะครับ ครับผม ในภาพนะครับท่านประธาน ก็คือการคาดการณ์ของการเติบโต จี ดี พี ระหว่างประเทศของกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับไทยอยู่ขวาสุดที่เห็นแดงที่สุดขวาที่สุดนั่นคือประเทศไทยนะครับ จี ดี พี ประเทศไทยตกต่ำมากที่สุดส่วนซ้ายมือประเทศลาวกัมพูชาเวียดนามเห็นเป็นสีเขียวหมด จี ดี พี ยังคงเป็นบวกอยู่นะครับ ส่วนแดงขวามือแท่งที่สองนั่นคือค่าเฉลี่ย ของประเทศที่พัฒนาแล้วซึ่ง จี ดี พี เขาจะตกอย่างรุนแรงไทยยังตกมากกว่าเขานะครับท่านประธานรัฐบาลควบคุมไวรัสโดยมาตรการอันสูงสุดนะครับสั่งให้ล็อกดาวน์ปิดเมืองปิดประเทศหยุดธุรกรรมทางเศรษฐกิจจนเราต้องพบกับผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับขอภาพที่สองเลยนะครับ ท่านประธานครับอันนี้ก็ให้ท่านประธานได้ดูง่ายยิ่งขึ้น ท่านประธานมองไปในกลุ่มประเทศเอเชียของเราใกล้ๆเราทั้งหมดมีเราแดงอยู่ประเทศเดียวนะครับท่านประธานที่เหลือก็เขียวหมดท่านประธานว่าคุ้มไหม ครับขอภาพต่อไปเลยครับ ท่านประธานครับอันนี้เป็นการคาดการณ์การเติบโต ของดัชนี ซี พี ไอ นะครับ เป็นดัชนีที่ใช้สำหรับ วัดค่าเงินเฟ้อ มาคำนวณค่าเงินเฟ้อนะครับประเทศไทยก็ขวาสุดนะครับต่ำที่สุดนะครับค่าเงินเฟ้ออันนี้ติดลบ ซึ่งเรียกว่าแปลว่าไม่ดีนะไม่ใช่แปลว่าดีนะครับ ประเทศไทยเนี่ยต้องมีเงินเฟ้อ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นถึงจะดีนะครับ ท่านประธานครับ ผมอยากให้ท่านนายกรู้ว่าการแก้โควิด และเศรษฐกิจนั้นมันเป็นของที่ควบคู่กันเหมือนตาชั่งน้ำหนักนะครับควบคุมโควิดได้ดี เศรษฐกิจก็จะล่ม ประชาชน ไม่ติดโควิดตาย ก็อดตาย ท่านต้องควบคุมโควิดและรักษาเศรษฐกิจให้สมดุลกันเหมือนตาชั่งนะครับท่านท่านประธานครับช่วยแจ้งท่านนายกด้วยนะครับ ท่านประธานผมขอเข้าสู่พระราชกำหนดเลยนะครับ แผนงานที่หนึ่ง แผนงานหรือโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อ ทางการแพทย์และสาธารณสุข สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท ขอภาพที่สี่เลยนะครับ ตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตรา สี่สิบเจ็ด วรรคสาม บัญญัติว่าบุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับการป้องกันและขจัดโรคติดต่ออันตรายจากรัฐ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย แปลว่าฟรีนะครับท่านประธานบิลใบนี้คือบิลที่ โรงพยาบาลเอกชนบังคับให้ตรวจโควิดนะครับ ถ้าจะเข้าทำการรักษา ต้องบังคับให้ตรวจโควิดในราคา สี่พัน กว่าบาท ถึง ห้าหกพัน ก็มีนะครับท่านประธาน ท่านประธานครับ จริงๆ ผมว่าโรงพยาบาลเนี่ยค่ารักษามันก็แพงอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงแพงอะไรกันนักกันหนาเดี๋ยวนี้ก็บอกว่าหาเงินทั้งชีวิต อย่าได้ป่วย ป่วยครั้งเดียวจนทั้งชีวิต นี่ยังต้องมาตรวจต้องเสียค่าตรวจสี่ห้าพันบาทนะครับ ที่จริงในระหว่างการประกาศให้โควิดไวรัสโควิดเป็นโรคระบาดนั้น ท่านนายกท่านจะต้องปฏิบัติตามมาตราสิบเจ็ดคือต้องฟรีรัฐต้องไปดูแลตรงนี้นะครับกับผมฝากให้รัฐบาลตรงนี้ด้วยนะครับอย่าคิดว่าคนที่เข้าโรงพยาบาลเอกชนเป็นคนรวยเสมอไปนะครับท่านอย่าใช้อำนาจตามพระราชกำหนดฉุกเฉิน ห้ามเฉพาะประชาชนไม่ให้ทำมาหากินนะครับ ท่านต้องอย่าให้ใครทำมาหากิน บนความทุกข์ยากของประชาชนด้วยนะครับ แผนงานที่สอง แผนงานหรือโครงการช่วยเหลือเยียวยา และชดเชย ประชาชนเกษตรกรและผู้ประกอบการ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท ท่านนายกท่านใช้พระราชกำหนดฉุกเฉิน จำกัดสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนบังคับ ให้หยุดธุรกิจ ผมเห็น ท่านรัฐมนตรีท่านไปออกทีวีนะครับท่านประธาน ชาวบ้านก็ถามบอกว่า ให้เขาหยุดงานแล้วรัฐจะเยียวยาจะช่วยเหลือเขาอย่างไร ท่านรัฐมนตรีตอบว่าจะนำไปเรียนท่านนายกพิจารณาโอ้ท่านประธาน ผมว่า ท่านนายกท่านพิจารณาจะปิดเขา มันเป็นสามัญสำนึกของผู้ปกครองนะครับว่าถ้าจะปิดเขาแล้วต้องคิดเลยว่าแล้วเขาจะเป็นอย่างไร จะต้องช่วยเหลือเขาอย่างไรเขาจะเดือดร้อนแค่ไหน สมมติว่าถ้าเขาขาด รายได้เงินเดือนจะชดเชยเขาบางส่วนเช่นเงินเดือนละหมื่นห้าจะชดเชยเขาก็เดือนละหมื่นสิบล้านคนเป็นเงินหนึ่งแสนล้านชดเชยสามเดือนหกเดือนจะชดเชยไหวไหม ไม่ไหวหรอกครับผมทราบว่าไม่ไหว ไม่ไหวแน่นอนไม่มีเงิน แต่ว่า แค่ชดเชยเขาบางส่วนนะครับยังไม่ไหวเลย แต่ว่าถ้าเป็นระบบเศรษฐกิจมันเสียหายมากกว่านั้นอีกห้าเท่าสิบเท่านะครับถ้าไปปิดเขานี่ไปปิดเขาหมดทั้งประเทศนะครับความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจมันจะมากมายขนาดไหนครับท่านประธานมันเสียหายมากนะครับ ก็ขอให้ท่านนายกเยียวยาให้ครบทุกคนนะครับผมทราบครับว่าเยียวยาทุกคนมัน ทุจริตไม่ได้ เพราะคนไม่ได้รับเขารู้ว่าเขามีสิทธิ์เขาก็จะทวงถามมันก็จะทุจริตไม่ได้ แต่ว่าการลงทะเบียนรัฐบาลนี้ชอบนักลงทะเบียนมาตรวจสอบไม่ได้ จึงให้ฝากท่านนายกนะครับ แผนงานที่สาม คือแผนงานลง โครงการลงทุนฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ท่านประธาน สิ่งที่ขาดหายไปจากแผนการใช้งบประมาณนี้ก็คือการเยียวยาและฟื้นฟูความเสียหายที่เกิดกับเด็กและเยาวชน การศึกษาของชาติ รัฐบาลจะมีแผนสนับสนุนโรงเรียนและผู้ปกครอง อย่างไรบ้างในเรื่องนี้ หนี้สินค่าเทอมที่ทำให้เด็กหลายคนต้องออกจากโรงเรียน ในขณะนี้ โดยเฉพาะเด็กที่เรียนโรงเรียนเอกชน จะมีแผนการใช้งบประมาณเพื่อรองรับ ในอนาคตของการศึกษาเขาได้อย่างไร นี่คือคำถามที่ ผมใคร่จะฝากท่านประธานไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับให้ฝากรัฐบาลไปดูเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็ อีกเรื่องนะครับท่านประธาน ผมว่าเลิกเคอร์ฟิวเถอะครับ อย่าใจดำกับการดำรงชีวิต ของพี่น้องประชาชนเลยมันจะใจดำมากไปนะครับท่านประธานขอขอประทานโทษนะท่านนายกไม่ใช่ท่านประธานนะครับ สุดท้ายนี้ เมื่อวานผมได้ฟังท่านนายกรัฐมนตรี อบรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ว่าให้เคารพกฎหมายนะครับ ผมใคร่กราบเรียนท่าน ประธานไปยังท่านพนะท่านนายกรัฐมนตรี นะครับรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดพนะท่านถวายสัตย์ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะครับพนะท่านควรเป็นแบบอย่างที่ดีในการรักษากฎหมายเคารพกฎหมายก่อนที่จะอบรมคนอื่นนะครับกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับ